สวัสดีครับแฟนๆช่องสับขาหลอกอยู่กับผมเจษสับขาหลอกเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์บอลวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับนอกเหนือจากนั้นฝากไปด้วยครับ ไลน์ แอท เจ ดี สามสิบสาม ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับเราเป็นไลน์กลุ่มแบบ วี ไอ พี นอกเหนือจากนั้นก็มีโปรโมชั่นดีๆเหมือนเดิมนะครับสมัครสมาชิกใหม่ได้เสื้อบอลของแท้ทันทีกับ แอท เจ ดี สามสิบสาม ฝากไปด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์สามคู่เหมือนเดิมนะครับไปเริ่มที่เวลาตีสามก่อนโกปาเดเรสเปนในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับเรอัลเบติสทีมแชมป์เก่าจะเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าครับเบติสเพิ่งจะแพ้จุดโทษบาร์เซโลนานะครับในการแข่งขันซุปเปอร์คัพที่ซาอุดิอาระเบียครับเกมนี้ตัวหลักๆก็วิลเลียมคาวันโยพวกโรเลนโมเรนนะครับข้างหน้าน่าจะใช้วิลเลียนโคเซ่เหมือนเดิมเจอกับโอซาซูน่าเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะมายอร์ก้ามา หนึ่งศูนย์ ในลีกนะครับสามนารุกนำโดยมอยโกเมสไอมาโอรอสหน้าเป้าเป็นชิมิอาบิลยาหัวหอกชาวอาร์เจนไตน์ครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้วหนึ่งนัดในเกมลีกปรากฏว่าเบติสเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนเกมขยกให้เบติสเป็นต่อแม้ว่าภาพรวมฤดูกาลนี้ใกล้เคียงจริงๆนะครับแต่ผมว่าในบอลถ้วยเบติสมักจะเน้นและทำได้ดีครับเกมนี้เล่นในบ้านผมว่าดีกรีแชมป์เก่าจะเบียดชนะได้ใน เก้าสิบ นาทีเพื่อเข้ารอบต่อไปเชียร์เบติสนะครับคู่ต่อมาเวลาตีสามเช่นเดียวกันครับไปดูเลบันเต้อันดับสามจากเซกุนด้าจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดทีมอันดับสี่จากลาลีกานะครับ เลบันเต้เนี่ยเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะกรานาดา สามหนึ่ง ในเกมลีกตัวหลักมีคอเก้เดฟรูตอสหน้าเป้าเป็นเวสลีย์หัวหอกชาวบราซิลครับเจอกับแอตมาดริดทำได้แค่บุกเสมออัลเมเรียในลีกมา หนึ่งหนึ่ง นะครับผมว่าเดียโก้เซเมเน่น่าจะเน้นเหมือนกันในถ้วยนี้ครับโตมาเลอมาโกเก้อัลบาโรโมราตาอองตวนกริสมันนะครับเป็นตัวเลือกฤดูกาลที่แล้วเจอกันปรากฏว่าเลบันเต้ไม่แพ้แอตมาดริดเลยนะครับในบ้าน สองสอง เกมเยือนบุกชนะ หนึ่งศูนย์ ได้ซ้ำไปครับก่อนเกมแอตมาดริดบุกมาเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆโดยชื่อชั้นแอตมาดริดดูเหนือกว่าแต่ว่าอย่าลืมว่าเลบันเต้ก็เป็นทีมที่เพิ่งจะตกชั้นจากลาลีกาแถมเล่นดีในช่วงหลังด้วยครับต้องการกลับสู่ลาลีกาให้ไวเล่นบอลถ้วยเกมแบบนี้ผมว่าเล่นในบ้านสู้เต็มที่ครับเลบันเต้ไม่แพ้ใน เก้าสิบ นาทีแน่เชียร์เลบันเต้นะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงครับไปดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษคริสตัลพาเลซอันดับ สิบสอง จะเปิดบ้านเจอกับแมนยูอันดับสี่พาเลซเพิ่งจะบุกแพ้เชลซีมา ศูนย์หนึ่ง เป็นการแพ้ สี่จาก ห้า เกมหลังสุดในลีกนะครับปาติวิเอร่าก็มีตัวหลักอย่างพวกเจฟฟี่เชนลูปวิลฟริดซาฮาจอแดนอายิวครับเจอกับแมนยูของเอริกเชนฮากสามสิบแปด แต้มเพิ่งจะเปิดบ้านชนะแมนซิตี้มา สองหนึ่ง เป็นการชนะ เก้า นัดติดต่อกันในทุกรายการนะครับผมว่าเทนฮากไม่น่าเปลี่ยนทีมครับคาเซมิโร่เฟร็ดอีริกเซนบรูโน่แรดฟอร์ดพวกนี้ลงแน่ๆนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันบ้านใครบ้านมันก่อนเกมแมนยูบุกมาต่อแน่ครับเอาง่ายๆแมนยูถ้าชนะเกมนี้จะขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงเลยนะครับผมว่าชั่วโมงนี้พาเลซหยุดแมนยูยากครับแม้ว่ามาเยือนแต่แมนยูจะบุกมาเก็บสามแต้มแน่เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่เบติส เลบันเต้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยไลน์แอดของเรา แอท เจ ดี สามสิบสาม ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับเราเป็นไลน์กลุ่มแบบ วี ไอ พี นอกเหนือจากนั้นยังมีโปรโมชั่นดีๆสมัครสมาชิกใหม่ได้เสื้อบอลของแท้ทันทีกับ แอท เจ ดี สามสิบสาม ครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ